นี่ไม่สวยมีแผล
กดแล้ว กดไปแล้ว
วันนี้มารีวิวก๋วยเตี๋ยวไก่ เคแบงค์ค่ะ
นี่
สภาพร้านนี่อาจจะ
ก็นิดนึง อยู่ตรงไหนเอ่ยร้านนี้อยู่ตรงไหน
อยู่ที่หน้า เคแบงค์ ราชบูรณะ อือฮึแล้วก็วันนี้ปอนสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้ง
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู
เออแล้วดูที่ว่าเขาจะสั่งอะไร
อ่า
อร่อยขนาดไหนนี่แบบต้องมาจากสยามอ่ะ สยามธรณีนะ เดี๋ยวลองดูกัน นี่คือก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ไก่ของน้องแพรวไม่มีผักค่ะ
อ่าฮะ
นี่คือน้ำเปล่า นี่คือของปอนเป็นเส้นเล็กแห้ง ใส่ผักเยอะแยะมากมาย
ทำไมมันไม่ชัดเลยก็ไม่รู้อ่า
เพราะว่ามันใกล้ไปปะ
นั่นน่ะสิ
นี่ปิดสิว
<laughs>
กินเถอะหิวแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ลุย
ไม่กินเดี๋ยวกินนะ
อ่ะกินกินกิน โอเคเดี๋ยวเจอกัน อืม เป็นไงครับรสชาติ โอเคไหม โถโถนี่งั้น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 นะนี่งั้นงั้นนะ ถ้าอร่อยอ่ะ
เบื่อเลยกินแล้วไก่เหลือทุกทีเลยอะ
เหลือแต่กระดูก ไก่
ไม่ใช่นี่เส้นหมดแล้วเห็นไหมเหลือแต่ไก่ต้องแบบ
อ่า
เดือดร้อนนะเนี่ยเดือดร้อน
นะนะนะ อันนี้คืออีกจานอีกชามหนึ่ง
อืม
สภาพใกล้เคียง
ถ่ายดูครับ before after
after อะไรอ่ะ ทำไมคะ after อะไร after อะไรคะ หมายถึงว่าหลังจากที่กินไปแล้วใช่ไหม
ต้องเห็นผล
สภาพจะบวมจะบวมอย่างนี้
เห็นผลเร็วเกินคาดเห็นไหมเฮ้ยอย่าเพิ่งดิกำลังกินอยู่
นี่หัวเริ่มไม่แตะแล้ว เอาโอเคโอเคไหนไหน
ยังไม่หมดอ่ะ ไม่เอากระเทียมไม่เอาอันนี้เอาออก
อืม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  เฮ้ยแต่เมื่อกี้เราบอกไปยังว่าร้านอยู่ไหน
บอกยัง บอกว่าอยู่หน้าเคแบงค์ราชบูรณะ
อ๋อบอกอยู่ แต่ว่าอยู่ตรงทางที่จะไปขึ้นทางด่วน อ่าทางนี้ เห็นนู่นไหมเห็น เค แบงค์ หรือไม่ นั่น มาทางนี้ ร้านหน้าตาอย่างนี้
ไปขายคนขายด้วยปะ
ดูเขาโหดๆอ่ะ หมดแล้ว
ทำไมต้องมีท่าด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสินะพอกินหมดแล้ว
อ่าถามน้ำยังไม่ได้กินน้ำเลย
สังเกตสังเกตนี่นะสังเกตใต้คางเห็นไหมกินเสร็จแล้วสังเกตใต้คาง
ลืม
โอเค ปิดรายการ
อีกจานได้ปะ
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> เอาจริงปะ
ไม่จริง
เห็นไหม เหรอ อีกทีท่าอะไรเนี่ย โอ้โหแต่มีแก้วน้ำแล้วหมดเลยขอใหม่เอาแบบไม่มีแก้วน้ำ